หนึ่งเลยคือจอต้องใหญ่ สองคือภาพต้องชัด ต้องต่อเน็ตได้เป็น Smart TV เอาไว้เผื่อแบบชวนใครมาดู Netflix ที่ห้องอะไรเงี้ย ไม่น่าพอปะสามหมื่นอะ น่าจะไม่ได้ Samsung Ultra เอช ดี เจ็ดสิบห้า นิ้ว สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แอล จี ยู เอช ดี หกสิบหก นิ้ว สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Hisense โฟร์ เค สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Toshiba แอล อี ดี หกสิบ นิ้ว สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแบรนด์อื่น ๆ อีกเพียบ ซื้อได้สบายมาก ๆ ที่งาน PowerBuy Expo ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ห้า พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนา นอกจากจะมีทีวีแล้วยังมีสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เลือกอีกเพียบเลยค่ะ บอกเลยว่าทุบราคาแบบช็อกโลกมาก ๆ ใครอยากได้ทีวีหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ ก็ไปเจอกันได้ที่งาน PowerBuy Expo นะคะ